อย่างที่กระแสสังคมเขาบอกว่าเออเฮ้ยเนี่ยพรรคนี้เวลาไปตรวจสอบคนอื่นเนี่ยดูขยันขันแข็งเจาะประเด็นแบบตรงประเด็นรวดเร็วทันใจ
ครับ ครับ
อืม
แต่พอมาดำเนินเรื่องของตัวเองเนี่
สอบ
เออ
ยเออมัน
ตัวเอง
เออ
ช้าเหลือเกิน
ช้ามาก
เออแต่เรื่องเนี้ย
ไม่เห็นดุดันเหมือนวิจารณ์ชาวบ้านเลยอ่าอันเนี้ย
เรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ยช้าจริง
อืม
อ่า
ก็สมควรถูกด่า
แล้วทำไมคุณวิโรจน์ไม่แก้
ทำไมถึงช้าคะ
แต่อย่างนี้
ล่ะ
เออ
ทำไมช้าล่ะ
คืออย่างนี้ครับกระบวนการในเรื่องของการฟันธงไอ้เรื่องนี้ต้องยอมรับนะว่าเรื่อง
อ่า
sexual harassment เนี่ยมันไม่ได้มีกฎหมายนะ
อ่าอ่า
มันมีกับกฎหมายคือข่มขืนกับกระทำอนาจารถูกไหมมันเกินจากกรอบของกฎหมายมันต้องดูพฤติกรรมพฤติการและที่สำคัญที่สุดคือ
ครับ
มันต้องปกป้องผู้เสียหายด้วยไง
ครับ
ดังนั้นถ้าผู้เสียหายเขายังไม่สบายใจเขายังไม่มีความพร้อมที่จะ มา เล่าเรื่องอ่ะ
อืม
หรือบางครั้งเขามาเล่าเรื่องได้ได้ถึงจุดจุดหนึ่งเขาบอกเขาพอแล้วเงี้ยมันก็มันมันก็จำเป็นต้องทอดเวลาออกไปถูกไหม
แต่มันก็ต้องเป็นจริยธรรมของสสหรือเปล่าว่าเอ๊ะอย่างนี้ทำไม่ได้อย่างนี้มันไม่ใช่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าถึงมันจะเป็นเรื่องปกติก็จริง
ถ้าเกิด ถ้าเกิดผู้กระทำเขายอมรับสารภาพมันง่ายไง
อืม
แต่กรณีคือผู้
ผู้กระทำ
ผู้กระทำ
ไม่รับสารภาพ
เขาก็ไม่รับไง
อ่า
อืม
คราวนี้คืออย่างนี้ครับเบื้องต้นเนี่ยเราต้องยืนอยู่หลักการนี้ก่อนนะว่าข้อกล่าวหาไม่ใช่คำพิพากษาเนาะมันก็ต้องมีการรวบรวมข้อมูลข้อเท็จจริงซึ่งต้องใช้เวลาแต่ในพรรคเนี่ยเดือดมากนะครับก็คือว่าก็มีการตามจี้กันอยู่ตลอดเวลาแต่พอคณะกรรมการวินัยเขาก็บอกว่าก็ยังคืบหน้าอยู่แล้วก็ชี้แจงถูกไหมครับ
อืม
แล้วทำจะทำยังไงฮะผมจะต้องออกมาด่ากรรมการวินัยพรรคมันก็คงไม่ใช่เรื่องถูกไหมแต่เราด่ากันภายในตามกันภายในแต่ยอมรับว่าช้าจริง
อ้าวแล้วขั้นตอนในการดำเนินการล่ะคะขั้นตอนในการดำเนินการคิดว่ามันติดอยู่ที่ตรงไหนทำไมมันถึงมันถึงช้ามันไม่ใช่แค่แบบเราเราเป็นคนมีปัญหาเนาะเราก็แบบอ่ะมาแจ้งมาบอก
อืม
ครับ
แล้วแล้วรออะไรอยู่
ก็คือต้องคือหนึ่งก็คือต้องสืบหาข้อเท็จจริงครับ ว่าเขากระทำยังไงถูกไหม
อ่า
แล้วบางทีผู้เสียหายก็ต้องคุยแล้วบางทีผู้เสียหายก็มีอย่างนี้นะครับว่าเขาก็ไม่สบายใจที่จะเล่าให้กับสมมุติอะกับคณะกรรมการวินัยที่เป็นผู้ชายนึกภาพไหมครับ
นะ
ใช่ไหมเขาก็ไม่สบายใจกรรมการวินัยที่เป็นผู้ชายก็ต้องเดินออกถูกไหมฮะมันก็ต้องมีเวลาเรื่องการนัดหมายแต่ยอมรับว่าช้าและอยากทำให้มันเร็วกว่านี้
อย่างอย่างคุณ
นะครับ